ルラルラピアノは世界の夢さ。黒原にメロディー壊れた時計を信じて時間は誰の味方。どうしてこんなに私の胸優しい誰かを待ってるの。教えて素敵な未来。 Moonlight Moonlight sleeping ルラリラ思い出リンゴに目覚めの少女がキスして切なく広げた本には二人ノベルがなるよ。抱きしめたいから愛しい人、もう泣かないでね。 Goodbye sadness。不思議な扉の文字は空耳ケーキワンダーランド。ようこそ君には Fairyland 愛の魔法なの Love away 毎日ふわふわ小麦の誘惑 K for you 食べてね今夜は T for you 星座のお茶会窓に天使のコーラス君には空耳好きだよ好きだよの声。
เอาละจ้า การเรียนในวันนี้ก็จบลงแค่นี้แล้วนะจ๊ะ ทุกคนเตรียมตัวพร้อมแล้วหรือยัง ก็ใกล้จะสอบปลายภาคแล้วไม่ใช่เหรอ ถึงเวลาที่สุดโหดสำหรับทุกคนแล้วสินะ แต่ว่าถึงจะโหดยังไงสำหรับคนที่ตั้งใจเรียน คนที่ขยันทำการบ้านทุกวันมันก็คงจะหมูหมูอยู่แล้วล่ะจ้านักเรียน
ฮะ
แต่สำหรับคนที่ลอกการบ้านของจิโยจังทุกกระเบียดนิ้วอย่างโทโมะจังน่ะ คงจะยากหน่อยนะจ๊ะ
ลอกของโยมิด้วยอย่ะ
ไม่ต้องพูดจะได้ไหมยะ
วันนี้ร้อนจังเลยนะ อยากกินน้ำแข็งใสจังเลย โยมิ
หืม
บ่ายเนี้ยเรียนคณิตศาสตร์ใช่ไหมะ ขอลอกการบ้านหน่อยดิ
อีกแล้วเหรอเธอเนี่ย เมื่อกี้ครูยูคาริก็เพิ่งจะเตือนไปหยกๆเองไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นแหละ คราวนี้ฉันถึงไม่ลอกของจิโยจังแต่จะลอกของเธอแทนไง
เฮ้ย นานๆทีหัดทำเองซะบ้างก็ดีนะ
ที่จริงอ่ะฉันก็ตั้งใจจะทำหรอกนะ แต่ไอ้ตรงการบ้านเนี่ย ฉันไม่ได้ฟังอ่ะ แฮ่
ตั้งใจตรงไหนเนี่ย
เอางี้นะถ้างั้นคราวต่อไปฉันจะช่วยทำให้เธอด้วยก็ได้อาเปล่า
ไม่ต้องหรอกเพราะว่าทำมาก็ผิดพลาดอยู่ดีฉันทำเองได้
งั้นฉันก็ต้องขอดูอีกแล้วสินะ
เธอก็ทำของตัวเองไปซิ
เอาเถอะนานานะนะจ๊ะโยมิจ๋าอย่าทำใจจืดใจดำนักเลยนะเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยให้ตายสิ อ่ะนี่
ว้าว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 ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อยฮะ
ต้องพูดว่าขอบคุณมากค่ะ ไม่ใช่เหรอ
ฮะ พูดอะไรของเธออะงี่เง่าไปมั้ง
งี่เง่านะ เธอต่างหากเล่า
ทั้งสองคนใจเย็นๆก่อนค่อยๆพูดกันสิคะ
บ้าชะมัด
งี่เง่า
ใจเย็นๆค่ะอย่าทะเลาะกันนะคะ
เรื่องของเรื่องก็เพราะโยมีน่ะงกอะ
ปัญหามันอยู่ตรงนั้นซะที่ไหนกันเล่า
ใจเย็นๆค่ะ แต่ว่า
ฮะ
ที่คุณโยมีพูดมามันก็ถูกต้องนะคะ เพราะว่านี่ก็ใกล้จะสอบแล้วเราควรจะตั้งใจเรียนสักหน่อยอะค่ะ
ช่างเหอะช่างเหอะไม่ต้องห่วงหรอกนะ
ฮะ
เพราะว่าที่ผ่านๆมาน่ะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยถึงจะมาเริ่มมาตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วของเคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ยายบ้องเนี่ยก็เป็นแบบนี้แหละ เพราะฉะนั้นห่วงไปมันก็เท่านั้นแหละนะเจียวจัง
ไงเพื่อนท่าทางกลุ้มใจเหลือเกินนี่
ก็กลุ้มเรื่องเธอนั่นแหละเรื่องเธอน่ะ อะไรล่ะ
เธอเนี่ยเหมือนนักบูที่ชอบพุ่งชนปัญหาเลยนะจริงอะไม่เห็นจะเข้าใจเลย ตอนจนป่านนี้แล้วยังไม่รู้จักว่าอะไรเป็นอะไรอีกเหรอตัวเอง ไงล่ะแน่จริงก็ลองบูเลยเด็ก โอ้ย หนักจริงๆซ้ายพิฆาต ของเธอเนี่ย โอ้ยง่ายยอมิ
ไม่รู้
อะไรกันแล้วฉันจะไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยง่ะ
จะมาขอร้องฉันอีกใช่ไหมล่ะอย่างพวกการบ้าน
เปล่าสักหน่อย
งั้นเรื่องอะไร
ภาษาอังกฤษจะสอบเรื่องอะไรบ้างบอกหน่อยดิ
เนี่ยล่ะขอร้องล่ะ
ก็ทำไงได้เล่าก็ฉันลืมไปแล้วนี่นา
ยังไงฉันก็ไม่บอกหรอก คนขี้ลืมอย่างเธอน่ะ ขอให้ลืมไปตลอดชาติเถอะ
อะไรกันน่ะฉันแค่ลืมไปนิดหน่อยเท่านั้นเองนะ
อ๋อโอ ถ้าเป็นเรื่องลืมแล้วก็ฉันไม่เคยแพ้ใครหรอก
โอซาก้าก็ด้วยเหรอไม่เลวนี่
ช้าก่อนเพื่อนฝูง ฉันเองน่ะก็ขี้ลืมจนน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะ
โอ้คังุระก็ด้วยเหรอ และด้วยเหตุนี้ ขอมือที่อบอุ่นของเธอช่วยพวกเราสามคนด้วยเถอะ
ของฉันเนี่ยนะทุกวิชาสอบอะไรบ้างฉันก็ลืมไปหมดแล้วอ่ะ
โอ้งี่เง่าได้ยอดจริงๆ
แต่ว่าเขาจะสอบกันวันไหนเหรอ ฉันน่ะลืมไปแล้วล่ะ
โอ้โห ขนาดตารางสอบยังลืมเลยเหรอเนี่ย
สุดยอดเลยแบบนี้น่าจะให้ฉายาราชินีแห่งการขี้ลืมเลย
เจ้าพวกนี้
และเพราะฉะนั้น
อะไรอีกล่ะ
ข้อสอบจะออกอะไรบ้างบอกหน่อยนะ บอกหน่อยนะบอกหน่อยนะ บอกหน่อยนะ บอกหน่อยนะ บอกหน่อยนะ
บอกหน่อยนะ
ใครจะเป็นพวกหัวกลวงเหมือนพวกเธอกันเล่า พวกหัวกลวง
พวกหัวกลวงอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ อะไรกันนะพวกเธอยืนเฉยอยู่ทำไมอะ
ฮะ
โอซาก้ากับคังุระน่ะพูดอะไรบ้างเด้
ฮะ หัวกลวง
พวกด้วยพวก
อ๋อ เธอว่าใครเป็นพวกหัวกลวงกันนะ
เฮ้ย
เข้าใจแล้วถ้าเธอพูดขนาดนั้นแล้วก็ฉันก็จะไม่ขอร้องเธออีกต่อไปแล้ว ไหนๆก็ไม่รู้ว่าข้อสอบออกตรงไหนแล้วก็อ่านมาตั้งแต่ต้นจนจบเลยก็ได้ ใช่แล้วเราสามคนคงต้องรวมพลังกัน คอยดูให้ดีแล้วเธอจะต้องเสียใจ เราขอเอาชื่อพวกหัวกลวงไปเดิมพัน
เฮ้ยไม่เข้าใจเลยอะตรงเนี้ย
แต่ว่าอะไรก็ไม่รู้นะ
อุ้ยจะโอดครวญไปทำไมเล่าพวกเราร่วมมือกันมันก็ต้องได้อะไรบ้างดิ
นี่ เราไปขอโทษโยมิเขาดีๆแล้วก็ให้เขาช่วยติวข้อสอบให้เราดีกว่ามั้งอะ
ถ้ายอมแพ้ก็ต้องแพ้ไปตลอดเลยรู้ไหมเล่า
เหรอ
นี่
หืม
คำว่าบลูทรีนะบลูเป็นนามสกุลใช่ไหม
ก็คงงั้นมั้งอะ
<laughs> งี่เง่าจริงๆเลยพูดอะไรก็ไม่รู้บลูทรีน่ะเป็นคนต่างชาติใช่ไหมล่ะ
อืม
ถ้าอย่างนั้นทรีก็ต้องเป็นนามสกุลดิ
อ๋อ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองอะวิโทโมะเธอเก่งจริงๆเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
ถ้างั้น วันกับทูจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าหากว่าเป็นบลูไฟ ก็จะเป็นแบบเฉินหลงหรือเปล่าอะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วล่ะถึงพวกหัวกลวงจะรวมตัวกันมันก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีอะฮะ แต่ว่าพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสอบแล้วฉันคงจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ แต่ว่าเราเรียนอะไรกันไปบ้างอะฉันก็ไม่ได้จดเอาไว้เลยด้วย เพราะฉะนั้นนะซาคากิ ฉันขอร้องล่ะขอยืมดูสมุดจดของเธอหน่อยได้มา ว้าว thank you เธอเนี่ยช่างคู่ควรที่จะเป็นคู่แข่งของฉันจริงๆเลยขอบใจมากเลยนะ เอาละจะลอกจากตรงไหนดีนะ เฮ้ย ผมไม่เข้าใจเลยอะเฮ้ย ไม่เข้าใจเลยโอ้ยงงไม่เข้าใจ นี่ก็ไม่เข้าใจเลยโอ้ยทำไงดีอะ โอ้ยฮะ เฮ้ยนี่มันอะไรอะซาคากิวาดรูปเล่นเหรอ เฮ้ยไม่เห็นจะได้ความเลย ซาคากิ อ่ะขอบใจนะแต่ถึงจะมาอ่านโน้ตตอนเนี้ยมันก็ไม่เข้าใจอยู่ดีนั่นแหละไปนะ
ครูคะ
หืม นั่นมีอะไรเหรอโอซาก้า
หนูมีคำถามค่ะ
โอ้ พอใกล้สอบเข้าหน่อยโอซาก้าก็ตั้งใจเรียนขึ้นมาเหมือนกันเหรอจ๊ะเนี่ย ดีละมีอะไรก็ถามมาได้เลยจ้ะ
คือว่าอเมริกานะคะ
อืม
บ้านคนอเมริกันน่ะ
อืม
เขาใส่รองเท้าเข้าบ้านเลยใช่ไหมคะ
อืม อืม
ถ้าอย่างนั้นสมมุติว่า ถ้าเราเดินไปเหยียบขี้หมาเข้าอะ
นี่
แล้วกลับเข้าบ้านทั้งอย่างนั้นโดยที่ไม่รู้ตัวล่ะคะเฮ้ย ถ้าคุณพ่อคุณแม่พี่ชายและพี่สาวคนอเมริกันทุกคนไปเหยียบขี้หมาแล้วไม่รู้ตัวแล้วกลับเข้าบ้านทั้งอย่างนั้นล่ะคะทำไงคะ
สบายใจจังเลยนะ
ฮะ
เธอจะไม่ทำอะไรบ้างเลยเหรอ พรุ่งนี้ก็จะถึงวันสอบแล้วนะ หืม
ฉันมีไม้ตายอยู่แล้วเลยยะดูนี่ซะก่อน
หืม เอออะไรน่ะ
ฉันเก่ง
เก่ง
ข้อสอบเอาไว้แล้วไง
เนี่ยเหรอไม่ตายอ่ะ
คนเราถ้าชั่ว7 ทีมันก็ต้องดี7 หนใช่ไหมล่ะ
งั้นเหรอ
เพราะฉะนั้นไม่เห็นจะต้องตื่นเต้นเลยมีอันนี้สักอย่างสบายอยู่แล้ว
ดีใจด้วยนะ
แน่นอนอยู่แล้วสิแล้วคนอื่นๆจะสบายกันหรือเปล่านะ อุ้ยตายตายแล้วมีคนกำลังตั้งหน้าตั้งตาอ่านหน้าดำคล้ำเครียดอยู่ด้วยนะเนี่ยน่าสงสาร นี่นั่งอ่านทั้งคืนเลยเหรอแล้วแบบนี้จะไปจำทันเหรอเนี่ยฮะ
หนวกหูดิฉันก็ลืมหมดหรอก
โอ้โอ้จ้าจ้าฉันไม่ยุ่งด้วยก็ได้นะจ้านี่ทุกคนฉันมีข่าวดีมาบอกล่ะ นี่คือการเก็งข้อสอบของโทมะจังจ้า
อ๋อ
อย่างเช่นวิชาภาษาอังกฤษยังไงยังไงซะ การแปลหน้า32ก็ต้องออกแน่นอนทุกคนรีบๆอ่านกันซะนะขอบอก
เอาละจ้ะได้เวลาสอบแล้ว
ไม่เห็นออกเลยอ่ะ
ไม่ ตรงเลยอ่ะไม่ตรง
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยอ่ะ
เหวอเหวอ
ได้ปะ
เกือบเลยอะเกือบตกเกือบตก
ไม่ได้
เกือบตกแย่แต่ฉันได้อะ
30 คะแนนเหรอ โอ้ยก็ข้อสอบมันยากนี่นะ ทุกคนก็คงจะได้คะแนนต่ำๆกันทั้งนั้นละมั้งนะ อ๋อ ซาคากิ โอ้ เปล่าไม่มีอะไรหรอก อุ้ย ซาคากิเนี่ยหัวดีขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ไม่หรอกมั้งคราวนี้คงจะฟลุกมากกว่า ใช่แล้วล่ะต้องฟลุกแน่ๆเลย
คาโอรินได้คะแนนเท่าไหร่เหรอ
โอ้ ได้85 คะแนนจ้ะ
ดีจังเลยฉันได้แค่80คะแนนเองอะ
ก็ข้อสอบเที่ยวนี้ง่ายกว่าที่คิดเอาไว้นะสิ
ใช่ใช่คะแนนเฉลี่ยจะต้องสูงแน่นอนเลยแย่จังเลยนะ
นะ ข้อสอบง่ายกว่าที่คิดเหรอ คะแนนเฉลี่ยสูง ก็แปลว่าทุกคนได้คะแนนดีกันหมดเลยอย่างนั้นนะสิ โอ้ยถ้าอย่างนั้น ก็แปลว่าของฉัน แย่มากๆเลยอะดิ
โอ้ยโอซาก้าได้เท่าไหร่เหรอ
ไม่ดีเลย
แต่ก็ไม่มีข้อแก้ตัวนี่เนาะ ถ้างั้นก็ดูพร้อมกันนะ
นะ
อุ้ยตายแล้วฉันแพ้ฉันได้31คะแนน
<laughs> ชโยฉันได้42ล่ะ
เฮ้ยฉันแพ้โอซาก้าอีกเหรอเนี่ย
ใช่ใช่
เย้พวกหัวกลวง
เรียกตัวเองว่าพวกหัวกลวงนี่หมายความว่ายังไงอะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไง
ฮ่า
ท่าทางแบบนี้ได้กี่คะแนนกันละยะ อย่าบอกนะว่าได้คะแนนดีก็เลยออกมาอวดน่ะ
30คะแนนจ้ะ
อ๋อเออ อะไรกันล่ะเนี่ยแบบนี้ก็แย่กว่าฉันอีกอะเดเพราะอย่างน้อยๆฉันก็ได้31คะแนนมากกว่าเธออีกหนึ่งไงล่ะจ๊ะ
ตายฉันแพ้เหรอเนี่ยเจ็บใจจังเลย
เอเลน่าหมั่นไส้จริงๆอ่ะ
อ้าวเหรอ
นี่ ถ้าเป็นอย่างนี้นะฉันได้42คะแนนฉันก็ต้องเป็นหัวหน้าของพวกหัวกลวงอะสิใช่ไหม
ถึงจะเรียกว่าเป็นหัวหน้าก็เหอะนะ
แต่ว่าฟังแล้วก็ไม่ค่อยน่าอิจฉาเลยนะ
เอ๊ะอย่างนั้นเหรอ
สำหรับพวกหัวกลวงแล้วนะคนที่ได้คะแนนต่ำสุดน่าจะได้รับการยกย่องมากกว่าดิถึงจะถูก
โอ้
สายตาแบบนี้มันหมายความว่ายังไงอะ
หัวหน้า
ฉันขอติดตามคุณไปตลอดชาติเลยค่ะ
เดี๋ยวก่อนสิพวกเธอนี่มันอะไรกันน่ะฮะ
หัวหน้าค่ะ
จะ30คะแนนหรือว่า31คะแนนอ่ะมันก็แทบจะไม่ต่างกันเลยไม่ใช่เหรอ
อะไรกันเราชนะแค่คะแนนเดียวก็คือชนะนั่นแหละนะ
ไม่ต้องมาเยาะเย้ยกันเลย
แหมยังไงฉันก็ภูมิใจมากกว่าเธอก็แล้วกันที่ชนะเธอหนึ่ง
เห็นแล้วมันก็น่าหมั่นไส้จริงๆเลย
อ๋อเหรอจ๊ะ
นี่จิโยจังได้คะแนนเท่าไหร่เหรอ
อะ
คุณโยมิล่ะคะได้เท่าไหร่เหรอ
ก็พอสมควรแล้วนะ
งั้นเรามาเปิดดูพร้อมกันเลยดีไหมคะ
เอาสิ งั้นพร้อมแล้วเปิดเลย โอ้โห100คะแนนเลยนี่ แบบเนี้ยฉันก็แพ้นะสิฉันได้92คะแนนเองเจ็บใจจริงๆฉันกะว่าคราวนี้จะต้องชนะอยู่แล้วเชียว
<laughs> คราวนี้ฉันว่ามันบังเอิญนะคะ เอ๊ะ
เฮ้ย
42คะแนน
30คะแนน
31คะแนน
3คนรวมกันได้103คะแนนพวกหัวกลวงชนะเลิศ
เราไม่ใช่
พวกหัวกลวงแล้วยัฮูยัฮู
นับแต่วันนี้ไป พวกหัวกลวงขอประกาศสลายตัว
ฮะ
ทั้งนี้ก็เพราะว่าตอนนี้ฉันไม่ใช่พวกหัวกะโหลกอีกต่อไปแล้ว
ฮะ
เพราะว่าฉันค้นพบวิธีแล้ว <laughs> นั่นก็คืออาศัยความสามารถของจิโยจังกับซากากิจังนั่นเอง
ฮะ
ใช่แล้วเพราะฉันได้รวมความสามารถในด้านกีฬาของซากากิจัง กับความเป็นอัจฉริยะของจิโยเอาไว้ แค่นี้ก็ perfect ใครๆก็เรียกฉันว่าพวกหัวกะโหลกอีกต่อไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ยแบบเนี้ยซัดสักเปรี้ยงดีไหมเนี่ย
ดีละ
ฮะ
งั้นฉันก็จะเพิ่มความสามารถในการมาสายกับขี้ลืมขึ้นด้วยนะ
หวายแย่ละสิแต่มีความสามารถที่ไม่ได้เรื่องเข้ามาด้วยอ่ะ
ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นยังไงเหรอคะ
เออก็แบบนี้ไง
เพราะฉะนั้นในกรณีเช่นนี้ข้อความที่ตามหลังอีฟก็จะต้อง
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณครูยูคาริค่ะหนูมาสายขอโทษค่ะ
รีบเข้าไปนั่งที่ก่อนเถอะนะ
ค่ะ
โอ้ย
คำตอบของข้อนั้นก็คือสายลมที่พัดมาเบาๆแต่ขอโทษนะคะหนูลืมหนังสือเรียนค่ะแบบนี้ยังไงล่ะ เห็นไหมล่ะพอมีความสามารถของโอซาก้าด้วยมันก็ดูแปลกๆแบบนี้แหละอุตส่าห์ปูทางมาซะดิบดีแล้วเชียวนะ
ว้า ขอโทษด้วยนะ
เธอเนี่ยแหละนะ ถ้าไม่รีบแก้นิสัยอยากจะเป็นอย่างคนอื่นเขาแล้วก็ อนาคตเธอจะลำบากนะ เพราะว่าต่อไปไม่ใช่แค่การสอบ แต่จะเป็นการเอนทรานซ์แล้วนะ
อย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แต่มันก็ต้องมีทางออกแล้วนะ
เฮ้ย
อย่างโทโมะเนี่ยก็สอบผ่านโรงเรียนนี้ได้เหมือนกันนะ
ฮะ คำพูดแบบนั้นหมายความว่ายังไงกันน่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย
งั้นเหรอ
ช่วยพูดเป็นภาษาอังกฤษหน่อยได้ปะ
ภาษาอังกฤษเหรอ
ภาษาอังกฤษ
เออเออเออ you you fool
ว่าไงนะ
ฉันก็จะบอกว่าทั้งที่เธองี่เง่าแต่ก็ยังสอบผ่านได้ดิ
งี่เง่างั้นเหรอ
อืม
มันจะมากเกินไปแล้วนะอย่างี่เง่า
เฮ้ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เธอเองก็เหมือนกันแหละแล้วก็พูดเป็นภาษาอังกฤษว่า you ด้วย
ทูอย่าทู
ถึงจะเจ็บใจ แต่มันก็จริงอย่างที่เธอว่านั่นแหละ
<laughs> มันก็ต้องอย่างนี้สิคู่แข่งของฉัน
<laughs> ฮะ
เอ๊ะ
ถ้าเป็นแบบนี้ก็แปลว่าเราจะต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้งและในขณะเดียวกันเราก็ต้องเรียนอยู่ที่นี่ไปด้วยถ้าอย่างนั้นถึงพวกเราจะเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็ต้องเอ็นติดอยู่ดีนั่นแหละ
ฮะ
อ๋อ
ตอนที่เรียนอยู่ม.2 โทโมะก็เป็นแบบนี้แหละ แต่พอขึ้นม.3 จู่ๆเขาก็ตั้งใจเรียนขึ้นมาเฉยเลย
ใช่ ก่อนหน้านั้นนะฉันไม่เคยอ่านหนังสือเลยสักกระตีดเดียว หนังสือเรียนนะยังใหม่เอี่ยมเรียมเรอยู่เลย
ยังจะมีหน้ามาพูดอีก
แต่ก็ยังสอบเข้าที่นี่ได้เหรอคะ เก่งจังเลยค่ะ ถ้าตั้งใจจริง ๆ ก็ทำได้เหมือนกันนี่
ไม่รู้สินะคงเพราะได้ยินว่าโยมิจะเข้าที่นี่ละมั้ง
งั้นที่สอบเข้าที่นี่ก็เพราะอยากอยู่กับคุณโยมิเหรอคะ
เปล่า ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
เรื่องมันเป็นแบบนี้ พอฉันบอกว่าฉันจะเข้าที่นี่ด้วยโยมิเขาก็ เฮ้อโถโมนะไม่มีทางฉันหรอกเพราะคำพูดที่สบประมาทนั่นแหละ ฉันถึงได้ตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือไงเล่า และพอรู้ว่าฉันก็สอบเข้าได้เหมือนกันนะ หน้าของโยมิเขาน่ะยื้อฉันลืมไม่ลงจริงๆ สรุปว่าถ้าฉันคิดจะทำจริง ๆ แล้วก็ฉันก็ทำได้เหมือนกัน เอาล่ะทุกคนไม่ต้องเกรงใจนะ ถ้าอยากจะปลื้มก็ปลื้มเลย อ้าว
ทำไมเธอถึงได้ชอบทำเรื่องที่คนอื่นเขาไม่ชอบกันนักอะฮะ
เอ๊ะ
ไม่หรอก ก่อนหน้านั้นอีก ตอนที่อยู่ประถมนั่นก็เหมือนกัน
อะไรกันน่ะถ้าเหมือนฉันเป็นคนไม่ดีอย่างนั้นแหละ
รู้ตัวก็ดีแล้วนี่
เออโธ่
心に羽を持って伝えて胸のささやき、今風に乗って心は星の彼方、星の彼方、願いは必ず叶う。会いに来てその鍵は未来へ。窓にそっと呼ぶ声は恋の予感、そしてまだ遠くの愛でも信じてる明日を信じてる君を。 Raspberry Heaven 一人じゃないって約束したね Heaven。 Raspberry Heaven 甘い涙楽園でまた微笑んで Raspberry Heaven 迎えに来たの優しい夢の Heaven。 Raspberry Heaven I'm coming back to you 楽園の花咲いた日に君と二人二人で会いましょう。
เอาละทุกคนมาเรียนกันเถอะ เราจะไปเรียนกันที่บ้านตากอากาศของจิโยจัง
เอ๊ะ เรียนเหรอ ไปเล่นปิดตาตีแตงโมดีกว่าน่า
แต่ว่าคราวนี้จะเป็นวิชาพิเศษนำเสนอโดยคุณครูคุโรซาวะเป็นวิชาเรียนที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่มากๆด้วยล่ะจ้ะ
วิชาเรียนแบบผู้ใหญ่
เป็นวิชาแบบไหนเหรอคะ
เมียวโม่รับช่วงต่อทีนะ
เอ๊ะ อะไรอ่ะจะให้ฉันพูดอะไรเหรอ คุณครูคะ